สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา ทุกท่านไปชมวิธีการเอาภาพพื้นหลังออกแบบมืออาชีพนะครับ เอาออกง่ายภายใน 5 วินาทีนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า remove bg นะครับ remove bg เราก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ กดไปที่อัปโหลดสีฟ้านะครับ อัปโหลด image นะครับ สีฟ้านี่ครับ แล้วก็เลือกที่ว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะมีกล้องถ่ายรูปแล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ต เลือกที่เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะมาเข้ามาที่ รูปภาพในโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็เลือกรูปนะครับ ว่าเราจะเอาพื้นหลังรูปไหนออกนะครับ เลือกไปเลยครับ พอได้รูปแล้วมันจะ ขึ้นมาอัปโหลดนะครับ นี่คือครับ ภาพที่ผมเลือกมาแล้วนี่ครับ ภาพบนคือภาพที่ว่าถูกตัดพื้นหลังออกแล้วนะครับ เร็วมากครับ ไม่ถึง 5 วิเลยครับ เสร็จแล้ว AI ประมวลผลตัดภาพให้เรียบร้อยครับ เป็นภาพพื้นหลังออกเรียบร้อยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ เก็บไว้ในโทรศัพท์ ภาพต้นฉบับ และด้านล่างก็จะมีคำว่า edit นะครับ edit นี่คือแก้ไขนะครับ จะมีลูกเล่นให้เราอีกนะครับ ก็คือว่าจะมีภาพให้เราเบลอภาพด้านหลังก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาภาพวิวภาพอะไรใส่เข้าไปก็ได้นะครับ ก็จะมีมาให้อยู่นะครับ มีหลายภาพอยู่นะครับ เราก็ไปเลือกเลยครับ ว่าจะเอาภาพไหนครับ เบลอภาพหลังก็ได้ หรือจะใส่รูปภาพไปก็ได้นะครับ มีลูกเล่นให้เราเล่นอีกนะครับ ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ครับ ไปอยู่ในทะเลหรือเปล่า เพื่อจะอยู่บนตึกนะครับ ไปยืนบนตึก มันมีให้เราเลือกอยู่ครับ หลายรูป เราก็ไปเลือกเล่นดูครับ หรือถ้าเราไม่ชอบภาพที่เขาจัดมาให้นะครับ เราก็สามารถ เอาภาพของเราเนี่ยไปใส่ไว้ในงานบวช งานแต่ง งานศพ งานอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่เราต้องออกไป ข้างนอกอีกทีนะครับ ถ้าเราไม่ชอบภาพที่เขาจัดมาให้นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพเทคนะครับ ไปเที่ยวเทค เลือกได้เลยนะครับ ตามใจนะครับ ชอบรูปไหน เราก็เลือกออกไปนะครับ แต่ไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบก็อย่างที่บอกนะครับ เอาไปใส่ ข้างนอกได้นะครับ เพราะว่าเราเซฟต้นฉบับไปแล้ว อย่างผมเลือกภาพ ยืนบนตึกนะครับ เมื่อกี้นี่ครับ ภาพนี้ครับ เลือกไปแล้ว ก็เซฟไว้เล่นๆครับ ภาพนี้ แล้วก็กด ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ ดาวน์โหลด image เหมือนเดิมครับ ภาพก็จะถูก เก็บไว้ในโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยนะครับ ส่วนภาพที่เซฟไว้แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนก็ เดี๋ยวเราเอาไปดูกันอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวลองเลือก หาลูกเล่นต่ออีกสักหน่อยครับ ก็เลือกไปเรื่อยครับเอาภาพตารางใส่ภาพตารางไว้ก็ได้ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับดาวน์โหลด image เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดออกจากโปรแกรมไปเลยครับเราโหลดเสร็จแล้วก็กดออกไปเลยครับ กดออกไปเลยครับ เราก็ไปดูที่รูปภาพนะครับรูปภาพของเราในโทรศัพท์นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาแล้วครับรูปภาพ มันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับที่เราโหลดไว้ดาวน์โหลดนี่ครับมาแล้วอยู่ที่ดาวน์โหลด เราก็ไปเลือกดูได้เลยครับนี่ครับมาเรียบร้อยแล้ว เร็วมากครับไม่ถึง5วินาทีครับ AI ทำการประมวลผลตัดภาพพื้นหลังออกให้เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ ภาพลอยๆแบบนี้ครับแบบมืออาชีพครับไม่ถึง5นาทีครับ เรียบร้อยครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ